การสร้างรายได้นะครับในพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ว่ารายได้มหาศาลเนี่ยทำยังไงนะครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยนี่คือผลิตภัณฑ์นะครับเยอะแยะมากมายที่เกิดจากผืนแผ่นดินประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมไม้เนี่ยมันเป็นไม้พยุงนะฮะแต่มันเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับคือพยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามขึ้นทะเบียนถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตรท่านผู้ชมมันจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้ขนาดนี้ได้ยังไงท่านผู้ชมเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เก้าอี้ตัวเดียวเขาเรียกว่าเก้าอี้ฮองเฮานะฮะตัวเดียวเนี่ยมูลค่า สามแสน บาทท่านผู้ชมนี่แหละแล้วก่อนที่จะเกิดเป็นเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันมายังไงท่านผู้ชมนะครับก็คือมาจากการที่เกษตรกรในประเทศไทยเนี่ยปลูกไม้ฮวงหัวลี่ท่านผู้ชมนี่ไม้ฮวงหัวลี่ก็คือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับเป็นสายพันธุ์ที่เข้าแก่นจริงท่านผู้ชมนี่เลยนะฮะหลังจากที่ปลูกไปแล้วนะครับห้าปีได้ยังไงท่านผู้ชมห้าปีผ่านไปเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมเข้าแก่นไหมเข้าแก่นแน่นอนนะครับอันนี้คือไม้ห้าปีเนี่ยอันนี้ก็อายุห้าปีแล้วเราตัดแล้วพิสูจน์แล้วนะครับว่าเฮ้ยมันเข้าแก่นจริงท่านผู้ชมสามารถขุดขายในปีที่สิบนะครับสิบปีผ่านไปขายได้เลยนะถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยท่านผู้ชมตอนนี้ดูครับลายไม้ลายไม้สีไม้เนี่ยสวยสุดๆนะฮะนะครับอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่แท้ๆนะครับลายสวยๆแบบนี้